สงกรานต์ หลายคนกำลังเตรียมตัวไปสงกรานต์จะเล่าให้ฟัง เป็นวันที่ได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลโฮลีของอินเดียนะคะหรือฮินดูมีการสาดสีใส่กันแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสาดน้ำ เป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราร่วมน้ำของเขามันก็คือน้ำที่เขาบูชาพระเพราะงั้นเราก็อยู่ใต้คำสาปแช่งนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว เราดูนะคะเทศกาลโฮลีเนี่ยนะคะก็มีการสาดสีหรือฝุ่นสีใส่กันนะคะสองวันช่วงช่วงนี้นะคะมีนานะคะวันที่ยี่สิบห้ามีนารู้ไหมว่าตอนนี้ก็จัดที่พัทยาแล้วกลายเป็นประเพณีไปแล้ว ใช่ แต่ก่อนมันอยู่ที่อินเดีย ตอนนี้เขาเอามาคนอินเดียก็เลยมาจัดที่พัทยาแล้วคุณเศรษฐาก็ไปเป็นประธาน <laughs> แล้วพระคัมภีร์บอกว่าปุโรหิตเป็นอย่างไรประชากรก็เป็นอย่างนั้นเมื่อเราไม่อธิษฐานให้กับผู้นำนะคะผู้นำก็จะทำอะไรผิดๆเราก็รับคำสาปแช่งเข้ามา เห็นไหมคะ ในคริสตจักรก็เหมือนกันถ้าศิษยาภิบาลเป็นยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็พวกนี้เขาก็จะมาจากศาสนาฮินดูอ่ะ วันแต่ก่อนสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยตรงกับช่วงหลังเทศกาลเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์เห็นไหมเรียนแบบพระคัมภีร์ไหมคะเรียนแบบพระคัมภีร์นะคะเทศกาลต่างๆของพระเจ้าเพราะว่าเขาไม่รู้แล้วเขาก็ทำและเขาก็ เขาก็ค่อยๆทำพอทำไปมันก็เลยกลายเป็นประเพณีและมารมันก็เลยลงไปในพื้นที่นั้นมันก็จับกลุ่มทุกคน อย่างเช่นเราจะเห็นว่าที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันจะบ้องไฟใช่ไหมมีการแห่ บั้งไฟเออบ้องไม่คนลาวพูดบ้อง ใช่ไหมเวลาพูดบ้องเนอะไม่รู้บ้างหรือเปล่านะคะก็ปรากฏว่าทีแรกก็อยู่จังหวัดนี้พอทำทำไปแล้วก็ชักรู้สึกสนุกฉันก็เลยทำตรงนี้ มันก็เลยแผ่ซ่านคำสาปแช่งไปเห็นไหมคะแล้วก็ทีแรกยกตัวอย่างอันหนึ่งที่เห็นชัด มีดาราคนหนึ่งนะคะเขาก็ไปเก็บเหรียญรอห้าได้ เสร็จแล้วเขาก็มาบูชาแล้วเขาก็อ้างว่าเขาได้รับพร นะเขาได้รับการอวยพร หลังจากนั้นเขาก็พาคนอื่นมาเริ่มบูชาเหรียญอันนี้ และในที่สุดเขาก็เลยไปไหว้หล่อห้าที่พระรูปหล่อห้า แต่ก่อนพระรูปหล่อห้าไม่มีการบูชานะคะแต่เป็นเพราะว่าเหตุนี้แหละเขาก็เลยไปและตอนหลังก็พากันดีนะรัชกาลที่สิบล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> นะคะเขาก็เลยไปกราบไหว้กัน นะคะแล้วเวลาที่เขาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเวลาที่เกิดม็อบอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชอบอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะเอาสิ่งที่โสโครกเนี่ยมาฝังเอาไว้อย่างเงี้ย เห็นไหมเพราะว่ามันกลายทำเป็นไสยศาสตร์และนี่คือวิธีการของของประเพณีหรือวัฒนธรรมมันเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้เพราะมันไม่มีพระเจ้าเราก็คิดไปเองเรื่อยเรื่อยๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราก็เลยตกอยู่ใต้คำสาปแช่ง น้ำน้ำสงกรานต์เราดูแล้วมันสนุกเหมือนกับไม่มีอะไร แต่มันมีค่ะมันมีผลทางฝ่ายวิญญาณเพราะงั้นเหมือนกับวันก่อนมีคนมา เล่นโยคะนะคะ โยคะเนี่ยแต่ก่อนดิฉันไม่รู้ว่าโยคะเนี่ยมันมีผลอะไรในฝ่ายวิญญาณแต่ว่า คนที่เล่นโยคะทุกคนเลยก็จะเหมือนมีอาการที่จะผู้หญิงก็จะเป็นผู้ชาย เราก็ได้เห็นเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ย อาจารย์ดาเลียก็เป็นคนที่เล่นมาก่อนและอาจารย์เดลบอกว่าอันเนี้ยเลวร้ายที่สุดเลยนะคะการเล่นโยคะก็คือการไป ทำพิธีบวงสรวงมันโดยที่เราไม่รู้ตัวในท่าต่างๆเพราะงั้นเนี่ย คนอีกคนหนึ่งดิฉันพูดให้เขาฟังและเขาก็รู้ว่าก็ฟังแล้วอะแต่ว่าก็ก็อยากไปเล่น <laughs> พอไปเล่นเสร็จตอนนี้ตัวมันก็เลยติดไปทั้งตัวนะคะนะคะมันก็เลยมีปัญหานั่นปัญหานี้เกิดขึ้น เราไม่รู้หรอกแต่สิ่งเหล่านี้มันมีผลกระทบเข้ามาในฝ่ายวิญญาณของเรา นะคะแล้วคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโยคะเนี่ยมันจะติดและมันทำให้เหมือนกับไม่โตในพระเจ้าด้วยนะคะมันกว่าจะถอนเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะต่อให้เลิกแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่เพราะมันเข้าไปในเหมือนกับกระดูกสันหลังอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นหลายสิ่งเราไม่รู้เราก็ทำตาม ชาวนาที่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยเขาไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นสะพานลอยแล้วเขาก็เดินอยู่ข้างล่างตำรวจจับเขาบอกผมเป็นคนดีนะก็ผมไม่รู้ได้ไหมไม่ได้กฎหมายก็คือกฎหมายถูกไหมคะนั่นแหละค่ะเพราะงั้นกฎหมายของพระเจ้าเราต้องต้องอ่านพระคัมภีร์และเราต้องขอการทรงนำนะคะ เราก็ดูนะ ตำนานของสงกรานต์ถ้าเราไปอ่านนะคะมันก็จะมีมีนางสงกรานต์หลายอย่างเป็นเพราะว่าเหมือนกับในสวรรค์เนี่ยเขาทำอะไรกันท้าพนันเสร็จเรียบร้อยก็มีการตัดหัวตกลงมาบนโลกแล้วก็กลายเป็นเรื่องของนางสงกรานต์เนี่ยแหละนะคะดิฉันอ่านคร่าวๆนะคะไม่ไม่อยากอ่านเยอะเดี๋ยวกลายเป็นพระคัมภีร์ <laughs> นะโอเค มันมีอะไรในวันสงกรานต์เห็นไหมคะมีทำบุญตักบาตรนะคะอุทิศแก่คนที่ล่วงไปแล้วส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แต่ก่อนดิฉันก็ทำนะเพราะว่าดิฉันคิดว่าแต่ว่าอะไรก็ตามที่เราทำในส่วนนี้มันเข้าไปอยู่ในส่วนของพิธีกรรมทันที นะคะแล้วก็ขนทรายเข้าวัดเงินทองจะได้มาปล่อยนกปล่อยกาแต่ก่อนดิฉันก็ปล่อย นะคะเพราะงั้นพอเรารู้จักเรื่องของพระเจ้าแล้วเราต้องสะอาดและเราจะต้องหลุดจากสิ่งเหล่านี้เพื่อมันจะได้หลุดจากคำสาปแช่งเอเมนนะคะ